สวัสดีคนด้วยครับผมยินดีต้อนรับสู่รายการ Limited Gaming นะครับผม วันนี้เรามาเล่นเกม FIFA Online 3กันนะครับเสียงเพลงดังเกินนะครับขออภัยด้วยครับผม <laughs> วันนี้เราจะมาเปิดไอ้การ์ด 2014 TOS กันนะครับ Team of the Season ครับเพิ่งเข้าไทยวันนี้เลยครับ ไหน ในสุดมันก็เข้ามานะ ชิบหาย นี่ครับ เติมกี่บาทก็ได้ครับได้มา2ใบครับ วันนี้จะมาเปิด4แพ็คเลยครับเดี๋ยวไปเปิดอีก ID หนึ่งอีก2ใบนะครับ เติมรอไปแล้วครับ นี่ครับแพ็คคัดนักเตะ90ชื่อ TOTS Team of the Season ป่าวะน่าจะ Team of the Season แหม ท็อป90ไหนดูตัวอะไรแพงๆมาครับโอ้หลุยส์ซัวเรสครับ 91M โอ้โห โรนัลโด 74 เนย์ม่า49 เมสซี่46 พ็อกบ้า42โอ้แพงชิบหายเลยครับ มีตัวละแสนโอ้โหมีตัวละแสนอยู่ครับ มาครับอย่ารีรอครับเปิดแม่งเลยครับ <laughs> หลุยส์ซัวเรสโบ ลากาเซตนะครับโอ้ยก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ มันต้องคัดแล้วจังหวะนี้ เจ๊งช่างมันครับ เจ๊งช่างมันเจ๊งช่างมัน คิดได้ลากาเซตมา ลากาเซตนี่ก็ถือว่าดีนะครับพลังแสงดี ออกตัวข้างล่างหน่อยเถอะ1 2 3 15 ล้านครับเอเลนฮาซาเฮียได้เว้ย สุดยอดสุดยอดโอ้โหผลจากการคัดโอ้โห 15M ครับ50 บาทคุ้มแล้วครับวันนี้ สุดยอดเลยครับ โหดครับโหด นี่ครับ อาเรนาซากับลาคาเซตนะครับ2ตัวนะโอ้ยคุ้มครับคุ้ม เดี๋ยวไปต่อกันอีก ID หนึ่งนะครับมาเรามาต่อกันอีก ID หนึ่งนะครับเหมือนเมื่อกี้เปิดไปโหได้ฮาซากับลาคาเซต มาอีก ID ครับว่าจะได้ตัวอะไร <laughs> อันนี้ ID ของเพื่อนผมนะครับเขาบอกให้ผมมาเปิด ได้ไหม ได้ครับรับให้หมดเลยเอากดยกเลิกทำไมเนี่ย ปึ๊บ90เปิดเลยไหม เปิดเลยแล้วกัน เอาทีมเต็ม โอ้โห ทีมมันเต็มครับ น่าเปลี่ยนไหมครับ เรียนมาดีสักคือ แลกไป มาเราไปเปิดกันเลย คัดดีไหมวะ เมื่อกี้คัดไปเหมือนจะได้ดีนะ เอาออกไปสัก20ตัวครับ เอา21ชึบปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ มา ซัวเรสนะซัวเรสเมสซี่โดพวกนี้โอ้โหออกมาให้ชื่นใจหน่อย 1 2แล้วก็3เปิดครับ โอ้โหโจเซ่ ฟอนเต้เฮียใช่ป่าวะ เฮ้ยเย้ยตัวละแสนไอ้สัส มีด้วยเหรอตัวละแสนเนี่ย ชึบ โอ้โห700,000หนักกว่าของกูอีกไอ้เหี้ย รวมกัน2ตัวรวมกันเป็นล้านหนึ่งพอดี โอ้โห แย่ครับแย่ครับ เอาอย่าค้างเลยครับ ขายได้ไหมเนี่ย แม่งเปิดกันได้ซะเยอะเลยสัตว์ โอ้โห ก็สำหรับ EP นี้ก็ขอลาไปก่อนครับไว้เจอกัน ในตอนเปิดแพ็คนะครับรอแพ็ค 14T ออกมาครับ เดี๋ยวเติมเดี๋ยวเปิดโชว์ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ part หน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ